สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง จากกรณีที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ถูกศาลพิพากษาจำคุกในคดีทุจริตสามคดีและได้รับพระราชทานอภัยลดโทษจากแปดปีเหลือหนึ่งปี ได้ออกจากโรงพยาบาลตำรวจเมื่อเวลา หกนาฬิกาเก้านาทีที่ผ่านมาหลังส่งตัวจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพแดนเจ็ดซึ่งเป็นสถานพยาบาลของเรือนจำแดนกักโรคเข้ารับการรักษาฉุกเฉินตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นระยะเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด วันก่อนได้รับการพักโทษเป็นกรณีพิเศษเนื่องจากเข้าเกณฑ์เป็นผู้ต้องขังอาวุโสและเจ็บป่วยเรื้อรังโดยครบกำหนด หนึ่งร้อยแปดสิบ วันในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์โดยนายทักษิณไม่เคยถูกจำคุกในเรือนจำแม้แต่วันเดียว นางอมรรัตน์โชคประมิตรกุลอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าดิฉันน้ำตาไหลด้วยความเจ็บปวดกับข่าวอภิสิทธิชนของสังคมนี้เมื่อไหร่อานนท์หมายถึงอานนท์นำพาแกนนำม็อบราษฎรและคนอื่นๆที่แค่คิดต่างจะได้กลับบ้านยุติธรรมไม่มีสามัคคีไม่เกิด ต่อมาได้โพสต์ข้อความพี่น้องครับถ้าเสียงปืนแตกนัดแรกเมื่อไหร่ผมจะกลับมานำพี่น้องเดินเข้ากรุงเทพเอง กูรู้สึกโดนหลอกมาชั่วชีวิตและยังโพสต์อีกว่าปลอกคอปลอกแขนแสดงออกเชิงสัญลักษณ์แฮชแท็กทักษิณกลับบ้าน